คุณค่าในชีวิต ใหม่เจริญปุระภูมิใจเรียนจบปริญญาโทจากรั้ว RBAC เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจให้กับชีวิตอีกหนึ่งอย่าง ของนักร้องนักแสดงมากความสามารถ ใหม่เจริญปุระ หลังจากเจ้าตัวออกมาประกาศข่าวดี ให้เพื่อนพ้องและแฟนคลับทราบว่าตนเรียนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้เผยความรู้สึกผ่าน ไอ จี ส่วนตัวทำนองว่า วันนี้เป็นอีกวันที่ใหม่ภูมิใจ และรู้สึกเป็นเกียรติประวัติกับครอบครัวของใหม่จริงๆ ใหม่รู้สึกผูกพันใกล้ชิดกับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตมากพอสมควร เพราะได้แชร์ประสบการณ์โดยตรงด้านการแสดง แต่เสียดายที่ในช่วงโควิด เลยทำให้ใหม่ได้แชร์ประสบการณ์ผ่านทางออนไลน์เท่านั้น ใหม่ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ พูดถึงความสำเร็จของคนหนึ่ง จริงๆมันอาจเป็นแค่ภาพลักษณ์ภายนอกที่คนชื่นชอบชื่นชม แต่เบื้องหลังมันมีองค์ประกอบมากมายหลายประการ วันนี้ขอบคุณคณะกรรมการอาจารย์ทุกท่านที่มอบรางวัลอันทรงคุณค่า และเป็นเกียรติยศให้ชีวิตใหม่ กับปริญญาบัตรอันทรงคุณค่านี้ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงและนอกวงการ รวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวใหม่กันอย่างมากมายเลยทีเดียวจ้า